ประชาชนในจังหวัดยะลาใช้บริการรถสาธารณะเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างคึกคัก บรรยากาศเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะอย่างต่อเนื่องซึ่งทางบริษัทจะมีรถที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารไปยังกรุงเทพมหานครหกเที่ยวต่อวันส่วนรถตู้ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดสงขลาเกือบหนึ่งร้อยเที่ยวต่อวัน ขณะที่เจ้าหน้าที่ขนส่งยะลารวมทั้งเจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยเทคนิคยะลาตั้งจุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารประจำทางและพนักงานขับรถพร้อมกับตรวจรถโดยสารทุกคันอย่างเข้มงวดซึ่งจะต้องมีความพร้อมในด้านอุปกรณ์สำหรับให้ความปลอดภัยกับผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงเข็มขัดนิรภัยประตูฉุกเฉินรวมทั้งความพร้อมด้านตัวรถและคนขับซึ่งจะต้องไม่มีแอลกอฮอล์ รถตู้โดยสารต้องมีสิบสามที่นั่งและผู้โดยสารต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกคนเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชนค่ะ